บรรยากาศตอนเย็นค่ะ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินค่ะ
ผมจะปิดด่านเพราะว่าถ้าปล่อยให้เข้าไปค่ำเขาจะมีช้างออกมาเดินทางทาง
ได้ครับ อ๋อครับ รถจักรยานบ้านๆนะ ขี่ทาง cross country ไม่รถผิดประเภทนะครับ อย่าหาทำ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน พบกับช่อง Just Two Feet สองเท้าพาไปอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติเขาค้อค่ะทุกคน วันนี้ผู้จะพาทุกคนมา นอนกางเต็นท์สัมผัสบรรยากาศธรรมชาติอันหนาวเย็นในฤดูหนาวนะคะ พอเรามาถึงนะคะ ก็ต้องมา ลงทะเบียนที่จุดติดต่อสอบถามก่อนนะคะ ไม่ทราบว่าลาน กระซิบจันทร์ยังว่างอยู่ใช่ไหมคะตอนนี้ อ่า เดี๋ยวเราจะไปกางเต็นท์กันที่ลานกระซิบจันทร์ตรงนี้นะคะ พอมาถึงแล้วเจ้าหน้าที่เขาก็จะขอบัตรประชาชนให้เราลงทะเบียนค่ะ แล้วก็จ่ายค่าธรรมเนียมนะคะ โดยลานกางเต็นท์ที่อุทยานแห่งชาติเขาค้อนะคะ จะมีให้กางอยู่ทั้งหมด ห้า จุดด้วยกันค่ะ โดย สี่ จุดที่กางเต็นท์นะคะ จะอยู่ใกล้ที่ทำการเขาค้อค่ะ ก็คือจะมีลานกางเต็นท์หนึ่ง ลานกางเต็นท์สองนะคะ ซึ่งจะอยู่ภายในที่ทำการเลยค่ะ ส่วน ผู้นะคะจะไปกางเต็นท์ข้างบนค่ะ ก็คือลานกระซิบจันทร์ค่ะ ซึ่งเป็นลานกางเต็นท์ยอดฮิตของอุทยานแห่งชาติเขาค้อเลยค่ะ ซึ่งจะ ต้องขึ้นไปทางเขาพระตำหนักเข้าไปประมาณ สิบ กว่าโลนะคะ แล้วก็จุดกางเต็นท์อีกจุดหนึ่งก็คือจุดกางเต็นท์ เขาย่าค่ะทุกคน ก็ ต้องขึ้นไปทางพระตำหนักเหมือนกันค่ะ ส่วนลานกางเต็นท์อีกที่หนึ่งนะคะ ก็คือลานกางเต็นท์ผาซ่อนแก้วค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะจะอยู่ห่างจากแยกแคมป์สนประมาณ สองกิโลค่ะ
ถ้าใครจะกางเต็นท์ที่ ลานผาซ่อนแก้วนะคะ ก็ไม่ต้องเข้ามาตรงที่ที่ทำการที่อุทยานแห่งชาติเขาค้อนะคะ ก็สามารถติดต่อตรงลานกางเต็นท์ที่ผาซ่อนแก้วได้เลยค่ะทุกคน ตื่นเช้ามาก็จะเห็นวิวพระธาตุผาซ่อนแก้วค่ะ
ก็ยังไงก็ลองเลือกทำเลที่ถูกใจแล้วก็มากางเต็นท์กันได้ที่อุทยานแห่งชาติเขาค้อนะคะทุกคน ตอนนี้ถ้าใครจะมากางเต็นท์นะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ ก็ต้องจองผ่านแอป คิว คิว ก่อนนะคะ แล้วก็ต้องมา walk in เลือกลานกางเต็นท์ที่ที่ทำการอุทยานแห่งชาติเขาค้อค่ะ
วันนี้เราโชคดีค่ะ เรามา walk in แล้วเราก็ได้กางเต็นท์กันที่ลานกระซิบจันทร์ค่ะ
พอเราได้ที่กางเต็นท์ที่ลานกระซิบจันทร์แล้วนะคะ ก็ต้องเสียค่าธรรมเนียมที่อุทยานค่ะ โดยเขาจะคิดค่าเต็นท์คนละ สามสิบ บาทต่อคืนนะคะ แล้วก็ค่ารถที่นำเข้ามาก็คือ สามสิบ บาทค่ะ ส่วนค่าเข้าอุทยานนะคะ คิดคนละ ยี่สิบ บาทค่ะ ที่ทำการอุทยานแห่งชาติจะอยู่ติดทางเลยนะคะ พอมาถึงแล้วก็เข้าไปทางนี้ค่ะ พอเข้าไปทางนี้เสร็จปุ๊บ ก็ให้ไปลงทะเบียน ดูว่าลานกางเต็นท์ไหนว่างตรงจุดบริการนักท่องเที่ยวตรงนี้ค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ ถ้าใครกางเต็นท์ที่ทำการนะคะ ลานกางเต็นท์หนึ่งสองก็จะอยู่ติดน้ำเลยค่ะ
เลี้ยวขึ้นไปทางพระตำหนักเขาค้อนะคะทุกคน
แล้วเราก็ต้องมานะคะ ตรงที่จุดผ่านทางไปผาคอยเธออีกเจ็ดโล แล้วก็ลานกระซิบจันทร์อีกแปดโลค่ะ ตรงจุดนี้ค่ะ
เจ็ดกิโลเมตรครับผมเจ็ดกิโลเมตร สุดทางคอนกรีตด้านซ้ายมือจะเป็นจุดชมวิวเรียกว่าผาคอยเธอนะครับ พี่ขี่ต่อขึ้นไปอีกเลย แต่มันจะเป็นทางดินนะครับ อีกสองร้อยเมตรจะเจอลานกางเต็นท์เป็นลานกระซิบจันทร์ครับผมจะจะมีเจ้าหน้าที่อีกชุดหนึ่งอยู่ในนะครับผมมีห้องน้ำให้ครับผม แล้วก็จะมีลานกางเต็นท์แต่ถ้าพี่จะออกมาซื้อของอ่าพี่ออกมาก่อนประมาณบ่ายสามนะครับพอดีว่าประมาณสี่โมงครึ่งเนาะ
สี่โมงครึ่งปิด
ผมจะปิดด่านเพราะว่าถ้าปล่อยให้เข้าไปค่ำเขาจะมีช้างออกมาเดินตามธรรมชาติครับผมโอเคครับผมขอบคุณมากครับผม
ได้ครับ อ๋อครับได้ครับ ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
หาคอยเธอดูตอนพระอาทิตย์ขึ้นแล้วเราต้องออกมาตอนกี่โมงอะคะ
ที่เดินมามันห่างจากลานกางเต็นท์ไม่ไกล
ห่างประมาณกี่โลคะ
ประมาณสองร้อยเมตร
อ๋อห่างแค่สองร้อยเมตร เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราก็มาชมพระอาทิตย์ขึ้นได้ใช่ไหมคะ
ครับผมแต่ถ้าชมพระอาทิตย์ตกดินก็เป็นลานกระซิบจันทร์ครับ
อ่าโอเคค่ะขอบคุณเจ้าหน้าที่มากๆนะคะขอบคุณค่ะ
ทางไปลานกระซิบจันทร์นะคะ ก็ถนนจะค่อนข้างแคบหน่อยนะคะ ก็
จะโค้งเยอะแล้วก็ขึ้นลงไปตลอดทางค่ะก็คือถ้าเข้าไปกางเต็นท์แล้วก็ไม่ค่อยจะอยากออกนะคะอยู่ชิลกับลานกางเต็นท์ยาวๆไปเลยค่ะทุกคน
พอหมดทางคอนกรีตแล้วก็จะเป็นทางดินลูกรังค่ะ รถเก๋งก็มาได้นะคะ
ไปเรื่อยๆค่ะเจ้าหน้าที่บอกว่าถ้ารถเก๋งคันไหนขึ้นภูทับเบิกได้ก็ขึ้นลานกางเต็นท์กระซิบจันทร์ได้ค่ะ
ถึงแล้วนะคะ ลานกางเต็นท์กระซิบจันทร์ค่ะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณเที่ยงนะคะ คนก็ยังไม่ค่อยคึกคักค่ะ ตอนเย็นเราก็ชมพระอาทิตย์ตกดินหน้าเต็นท์ได้เลยนะคะทุกคน อากาศดีลมเย็นกำลังสบายค่ะ ตรงกลางก็ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ใช้ประโยชน์ร่วมกันนะคะ ตรงที่มีขอนไม้นะคะ ตรงนี้จะกางไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราต้องไปหาทำเลลานกางเต็นท์กันค่ะทุกคน
อ๋อพอดีป้าเปิดแบบ ไม่ระบุเวลาค่ะ
ร้าน อ๋อโอเค อันนี้เป็นร้านค้าขายของชำนะคะ
ก็มีพวกเป๊ปซี่ขายอ๋อพวกชาเขียวก็มีด้วยมาม่าไว้เดี๋ยวถ้าของกินไม่พอเดี๋ยวแวะมาอุดหนุนค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
อันนี้ก็เป็นโซนห้องน้ำค่ะ เดี๋ยวพาไปดูโซนห้องน้ำ อันนี้เป็นของผู้ชาย มีอ่างล้างหน้าให้ โซนอย่างนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวพาไปดูฝั่งผู้หญิงค่ะ ฝั่งผู้หญิง อ่างล้างหน้านะคะ ห้องน้ำก็มีให้เลือกสองแบบนะคะ แบบนั่งยองค่ะ แล้วก็ หรือใครอยากนั่งเป็นโถชักโครกแบบนี้ก็ได้ค่ะ ก็มีถังขยะให้ แล้วก็น้ำก็ห้องน้ำถือว่าสะอาดใช้ได้เลยค่ะทุกคน แล้วก็ถ้าใครกินข้าวก็มาล้างจานตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วข้างหลังก็จะมีจุดทิ้งเศษอาหารให้ค่ะ นี่ค่ะ เป็นจุดทิ้งเศษอาหารนะคะ นี่เขาทำเป็นดีมากเลยค่ะ ถังหมักเศษอาหารก็ทิ้งในนี้ได้เลยนะคะทุกคน ออกจากห้องน้ำมาก็จะเป็นลานกางเต็นท์กระซิบจันทร์เลยค่ะ ก็บนลานกระซิบจันทร์นะคะ ก็จะงดประกอบอาหารที่มีกลิ่นควันค่ะ อย่างพวกปิ้งย่างเตาอั้งโล่นะคะ แต่ว่าถ้าใครจะทำพวกจิ้มจุ่มกิน มาม่าต้มอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถประกอบอาหารข้างบนนี้ได้แบบง่ายๆสบายๆค่ะ นี่ก็คนก็เริ่มทยอยมากางเต็นท์แล้วนะคะ อันนี้เป็นพื้นที่ส่วนกลางค่ะ ไว้นั่งชมพระอาทิตย์ตกนะคะ
บรรยากาศโดยรวมค่ะ ตอนเที่ยงแล้วแต่ว่าลมเย็นมากเลยค่ะ
อากาศดีมากเลย ลานกระซิบจันทร์อุทยานแห่งชาติเขาค้อค่ะทุกคน มื้อกลางวันนะคะ เราก็นั่งทานมาม่าชมวิวบรรยากาศฟินๆค่ะ ยังไม่ได้กางเต็นท์นะคะตอนนี้ แล้วก็บนลานกางเต็นท์กระซิบจันทร์นะคะ นอกจากมีลานกางเต็นท์แล้วนะคะ แล้วก็ยังมีบ้านพักของอุทยานด้วยค่ะ เมื่อกี้เจ้าหน้าที่บอกว่าคืนละหกร้อยบาทนะคะ แล้วเราจะพาไปดูบ้านค่ะ เผื่อใครอยากพาที่บ้านมาพักผ่อนนะคะ โหทุกคนสวยมากเลยหลังละหกร้อย เป็นทรงสามเหลี่ยมแบบนี้นะจ๊ะ ว้าว สงสัยฤดูฝน ฤดูฝนต้องมาโดนซะแล้ว เพราะเมื่อกี้เจ้าหน้าที่บอกว่าฤดูฝนมันทะเลหมอกสวยมากค่ะ ก็ในส่วนของบ้านพักข้างบนนะคะ ก็จะมีอยู่ทั้งหมดสามหลังค่ะ แล้วก็เจ้าหน้าที่นะคะ ก็จะปั่นไฟให้ตั้งแต่หกโมงเย็นถึงสี่ทุ่มค่ะ เดี๋ยวเราพาไปเดินเล่นบนลานกระซิบจันทร์นะคะ ที่นี่จะเข้าได้ประมาณแปดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นค่ะ เนื่องจากว่าข้างบนนี้นะคะ จะมีช้างอาศัยอยู่ค่ะ เขาก็บอกว่าให้ระวังด่านช้างด้วย เขาบอกว่าเวลาเจอช้างนะคะ ถ้าสมมติเราขับรถอยู่ห้ามดับเครื่องค่ะ เพราะประสาทสัมผัสของช้างก็คือตาหูจมูก ถ้าเกิดดับเครื่องปุ๊บช้างไม่ได้ยินหรืออะไรอะค่ะ ก็จะใช้ประสาทสัมผัสอย่างอื่น ก็คืออาจจะเข้าไปเพื่อสัมผัสดูอะค่ะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าใครขับรถอยู่แล้วเจอช้างห้ามดับเครื่องนะคะทุกคน
บรรยากาศค่ะ ตอนประมาณบ่ายสองครึ่ง ข้างบนนี้ไม่มีใครขึ้นมากางวิวเลยค่ะ เอ้ยไม่มีใครมากางเต็นท์เลยค่ะ ส่วนข้างล่างนู้น ก็จะเป็นที่พวกเรากางเต็นท์กันนะคะ
ตอนนี้ก็เวลาประมาณสามโมงเย็นแล้วนะคะ ก็แดดแรงมากค่ะ แต่ว่าลมเย็นเริ่มมาแล้วค่ะ แล้วก็เราได้ลานกางเต็นท์ตรงนี้นะคะ ก็จอดรถข้างๆเลย ก็เดี๋ยว นี่ก็คือลานกางเต็นท์เราจ้ะ อันนี้เป็นมุ้งนะจ๊ะ แล้วก็เดี๋ยวจะนั่งกินข้าวกันตรงนี้
แล้วก็ตอนเย็นชมพระอาทิตย์ตกกันตรงนี้นะคะ บรรยากาศฟินๆค่ะ ส่วนคนนี้หมดแรงค่ะ นอนพักก่อนนะจ๊ะ
บรรยากาศตอนเย็นหน้าเต็นท์เราค่ะทุกคน นั่งชิลๆรอชมพระอาทิตย์ตกนะคะ เป็นอะไรที่ฟินมากเลยค่ะทุกคน มื้อเย็นของเราก็ทานจิ้มจุ่มนะคะ สั่งมาจากตัวเมืองพิโลกค่ะ แหมมีน้ำจิ้ม ผักนะคะ แล้วก็นั่งกิน ชมวิว พระอาทิตย์ตกไปแล้วค่ะทุกคน ถ้าใครจะมานอนที่ลานกางเต็นท์กระซิบจันทร์นะคะ ก็ตอนกลางคืนก็จะไม่มีไฟใช้ค่ะ ก็ต้องเตรียมอุปกรณ์ไฟมาด้วยนะคะทุกคน อ่า นี้เราก็เป็นตะเกียงที่เราเตรียมมานะคะ สว่างมากค่ะ ส่วนในเต็นท์เราก็มีไฟน้อยค่ะ แล้วก็ถ้าตื่นมาในตอนเช้านะคะ นี่ค่ะ แนะนำเลยค่ะ ให้มาดูพระอาทิตย์ขึ้นที่ผาคอยเธอนะคะ นี่ค่ะ จุดชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นที่ผาคอยเธอค่ะทุกคน ก็ให้ตื่นออกจากเต็นท์ประมาณสักหกโมงนะคะ ก็เดินมาสักประมาณสิบนาทีเจ็ดร้อยเมตรค่ะ ก็จะมาถึงจุดชมวิวผาคอยเธอแล้วค่ะทุกคน ผาคอยเธอ ถ้าใครตื่นเช้าได้ก็มานะคะ แต่ผู้ตื่นสายก็เลยพามาดูตอนประมาณแปดโมงครึ่งค่ะทุกคนที่นี่ก็จะมีขอนไม้นะคะ ตลอดริมทางค่ะ เพื่อให้นักท่องเที่ยวมานั่งชมพระอาทิตย์ขึ้นค่ะทุกคน โอ้ มุมนี้สวยมาก อ่า แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ยังบอกอีกด้วยนะคะว่าถ้าใครมาเที่ยวลานกระซิบจันทร์ตอนฤดูฝนนะคะ ก็รถเก๋งอะค่ะ สามารถขึ้นได้ง่ายกว่านะคะ เพราะว่าใช้ขับเคลื่อนล้อหน้าค่ะ ส่วนกระบะเจ้าหน้าที่จะคอยขย่มท้ายรถกระบะช่วงที่ก่อนจะถึงลานกระซิบจันทร์เพื่อให้กระบะขึ้นเนินไปได้ค่ะ ก็แล้วอีกอย่างถ้ามาเที่ยวฤดูฝนนะคะ จะเจอทะเลหมอกปังๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวฤดูฝนหน้าผู้จะลองพาทุกคนมากางเต็นท์ที่ลานกระซิบจันทร์อุทยานแห่งชาติเขาค้ออีกค่ะ ก็ถ้าใครชอบนะคะ ก็ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผู้ด้วยละกันนะคะทุกคน แล้วไว้พบกันใหม่ค่ะ ว่าครั้งหน้าผู้จะพาทุกคนไปกางเต็นท์ที่ไหนนะคะ